สวัสดีค่ะ ในนามตัวแทนแผนกธุรกิจความงาม ยินดีต้อนรับนักศึกษา ผู้ที่ต้องการพัฒนาอาชีพ ทั้งที่สมัครเข้ามาเรียนแล้ว และกำลังตัดสินใจจะสมัครเข้าเรียน ในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิทยาลัยเทคนิคบางแสน ไม่ว่าท่านจะเคยประกอบอาชีพอะไร ต่อไปเราจะก้าวไปในวิชาชีพเดียวกัน แผนกธุรกิจความงามวิทยาลัยเทคนิคบางแสน ยินดีต้อนรับค่ะ แผนกธุรกิจความงาม วิทยาลัยเทคนิคบางแสน มีครูประจำแผนก 5 ท่าน ครูณภาพร ริมรักษา ครูพรทิพย์ จอมทอง ครูสายรุ้ง อรณลิมิตร ครูจารุวรรณ ขวัญแก้ว และครูสุดาทิพย์ ขาวฉลาด ปัจจุบันสภาพสังคมได้เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนให้ความสำคัญกับความสวยความงาม และบุคลิกภาพที่ดีของตนเองมากขึ้น อาชีพความสวยความงามจึงเข้ามามีบทบาทในการเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุคลิกภาพให้ผู้คนได้มากขึ้น การเลือกตัดสินใจจะเข้าสู่อาชีพในภาวะเศรษฐกิจยุคปัจจุบันจำเป็นต้องมีข้อมูลพื้นฐานหลายด้าน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถฝึกปฏิบัติและนำไปประกอบอาชีพได้จริง ทางแผนกธุรกิจความงาม มีการจัดการเรียนการสอน 3 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคการตัดผมชาย เป็นหลักสูตรที่เน้นการจัดการเรียนการสอนเพื่อการมีงานทำ โดยมีการสอนตั้งแต่การใช้ การดูแล บำรุงรักษาอุปกรณ์ในการตัดผม การออกแบบทรงผม การตัดผม โดยเน้นการบูรณาการเนื้อหา สาระ ภาคทฤษฎี ควบคู่ไปกับภาคปฏิบัติ ซึ่งมีการดำเนินการร่วมมือกับเครือข่าย ชุมชน ผู้เรียนมีการออกหน่วยฝึกปฏิบัติ และสามารถนำความรู้ตลอดจนทักษะไปประกอบอาชีพได้จริง 2. สาขาวิชาเสริมสวยสไตล์สมัยนิยม การเป็นช่างเสริมสวยที่ดีนั้น ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ทักษะการใช้อุปกรณ์ การเตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการซอยผม หลักการแบ่งผม การตัดซอยผมทรงต่างๆ การสระไดร์ผม ตลอดจนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างรูปศีรษะ รูปใบหน้า เส้นผม การเลือกใช้อุปกรณ์อย่างมืออาชีพ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นการบูรณาการเนื้อหาสาระ ภาคทฤษฎี ควบคู่ไปกับการฝึกปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะในการนำไปใช้งานจริง และสามารถพัฒนาต่อยอดได้ด้วยตนเอง 3. สาขาวิชาการนวดไทยเพื่อสุขภาพ เป็นการสอนศิลปะการนวดโดยเริ่มจากพื้นฐาน มารยาท การวางมือ ท่านวด การจัดท่านวด และแนวเส้นที่นวด ข้อควรระวัง ข้อห้ามในการนวด เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ คนไข้จะได้รับการบำบัด ขจัดความเมื่อยล้า คลายเส้นที่ตึง ดึงเส้นที่หย่อนคล้อยให้เข้าที่ โดยผู้เรียนจะได้เรียนรู้วิธีการนวดเพื่อสุขภาพ และการผ่อนคลายความตึงเครียดอย่างถูกต้อง ตามแบบฉบับของอาจารย์ผู้สอนที่มากล้นด้วยประสบการณ์ตรง ตลอดจนได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข สามารถนำไปสอบยกระดับฝีมือแรงงานได้ สำหรับแผนกธุรกิจความงาม เรายังมีอีกหลากหลายเทคนิคที่เราให้ท่านมาสัมผัสด้วยตัวท่านเอง แล้วพบกันที่วิทยาลัยเทคนิคบางแสนค่ะ